มีคริสเตียนทักแชทมาหาครูแบบนี้ค่ะ และเยอะมากเลยนะ ที่จะบอกว่าคุณจะเสียใจในวันที่คุณตายอ่ะ พระเจ้าไม่มารับคุณไปเนี่ยครูบอกเลยครูไม่เสียใจนะ เพราะว่าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย มนุษย์ทั่วไป วันนี้แค่มีกินก่อน แค่มีใช้หนี้ก่อน แค่ป่วยวันนี้กูจะรอดไหม แค่วันนี้มันปัญหาและอุปสรรคมันรอดไปก่อน ยังไม่ต้องเอาวันตายหรอกค่ะ เพราะชีวิตจริงของมนุษย์ตอนนี้ไอ้ปัญหาที่ฉันเจอตอนนี้มันจะรอดไปยังไง พระเจ้ามาช่วยตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะมาช่วยรับฉันไปอยู่ในสวรรค์น่ะ มาช่วยแก้ปัญหาตอนนี้ก่อน เรื่องแรกนะ สอง พระเจ้าเมตตาจริงใช่ไหม ถ้าพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนคือลูก คำถาม คุณมีลูกไหม ถ้าคุณมีลูก คุณจะให้ลูกคุณลำบาก เหมือนที่พระเจ้าให้คุณลำบากอยู่เปล่า วันนี้มนุษย์ทุกคนมีปัญหา ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตาม ถ้าคุณมีลูก คุณจะให้ลูกคุณลำบาก เหมือนที่คุณลำบากอยู่ตอนนี้ปะ วันนี้คุณทรมานกับอะไรก็ตาม คุณจะให้ลูกคุณทรมานกับสิ่งที่คุณเป็นไหม ถ้าพระเจ้ารักเราจริง และ สาม การประกาศเล่าข่าวพระเจ้า ไม่จำเป็นต้องไปประกาศด้วยการแจกหนังสือ ด้วยการพูดในเรื่องแต่พระเจ้าจะให้อะไร แต่การตั้งคำถามเป็นการประกาศอย่างหนึ่ง ทำให้คนเข้าถึงเนื้อหาสาระข้อมูลได้มากขึ้น ถ้าคุณจะเอาแค่ไปเกาะกลุ่มกัน แล้วก็ประกาศกันอยู่แค่นั้น แล้วก็เอาลูกแกะมาสักตัว แล้วก็เอาคนสิบคนล้างสมองลูกแกะตัวใหม่ขึ้นมา มันใช้ไม่ได้ผลในยุคปัจจุบันแล้วค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยคริสเตียนประกาศด้วยวิธีนี้ ประกาศไปกันห้าคน จับลูกแกะได้ตัวหนึ่ง ล้อมห้าคนว่ะ เอาห้าคนล้อมลูกแกะตัวนี้ไว้ ล้างสมองเขา ด้วยความที่ต้องเชื่ออย่างนั้น ต้องเชื่ออย่างนี้ถูกปะ ปัจจุบันนี้มันไม่จำเป็นแล้วค่ะ พระคัมภีร์ไบเบิลดีนะ พูดเสมอเลยไม่ใช่บอกไม่ดี หลักคำสอนการเขียน ถ้าเอาไปเชื่อมต่อหลักวิทยาศาสตร์ควอนตัมฟิสิกส์ยังได้เลย ในคำพูดบางคำ แต่ถ้าคุณยังจะใช้วิธีเดิมในการประกาศ มันยุคสมัย สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่ะ จะเข้า สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะ เขาไม่ประกาศแบบนั้นแล้ว มนุษย์อยากรู้อะไรแค่ research ค่ะ ก็ได้ข้อมูลแล้ว คำถามคือคุณจะมาประกาศด้วยการไปเอาลูกแกะมาสักตัวไว้ที่โบสถ์แล้วคุณจะสุมหัวกันและล้างสมองเขาไม่ได้แล้ว เพราะเขาเดินออกไปเขา research สิ่งที่เขาได้มาขัดแย้งปุ๊บลูกแกะตัวนี้ไม่กลับเข้าโบสถ์คุณแน่ๆ อันนี้คือคุณต้องมีปัญญาตรงนี้ก่อน สาม ก่อนที่จะบอกว่าพระเจ้าดีที่สุด พระเจ้าดีที่สุด ฉันถามกลับกลับไปว่าคุณเคยไปศึกษาหลักคำสอนของศาสนาอื่นอย่างแก่นแท้หรือยัง หาข้อบกพร่อง ข้อดี ข้อด้อยของเขาหรือยัง ก่อนที่จะบอกว่าดีที่สุด เราต้องลองผิดลองถูกในทุกๆด้านก่อน อาทิเช่น ถ้าวันนี้คุณกินกับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลย คุณอร่อยร้านนี้ แต่คุณไม่ไปกินอีกสิบร้านที่เหลือ คุณจะบอกว่าร้านนี้อร่อยที่สุดได้ไง ในเมื่อสิบร้านนั้นคุณไม่เคยเอามาลองเปรียบเทียบรสชาติเลย คุณจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ดีที่สุดได้ก็ต่อเมื่อคุณต้องลองมาแล้วสิบร้าน แล้วคุณเอาสิบร้านเนี่ยมาเฉลี่ยแล้วว่ามีหนึ่งร้านที่ถูกปากคุณและอร่อยที่สุด นั่นถึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดได้ แต่ถ้าคุณเอาแต่สิ่งที่คุณเข้าใจมุมมองด้านเดียว แก่นของคุณด้านเดียวเนี่ย ความรู้อันของคุณเนี่ยหลับหูหลับตาเนี่ยแล้วคุณก็ไปบอกว่าอันอื่นไม่ดีอันอื่นไม่ดีคุณนั่นเป็นงั้นอย่างงู้นอย่างนี้ นี่ไม่ไม่ใช่นะคะอ่ะแบบนี้เรียกว่าอะไร อ่ะแบบนี้เรียกว่าอะไรตอบหน่อยได้ไหม ถ้าคุณจะบอกว่าก๋วยเตี๋ยวของฉันอร่อยของเธอไม่อร่อยของเธอไม่อร่อยถามว่าเคยกินแล้วหรอถึงบอกไม่อร่อยไม่เคยกินแต่มันไม่อร่อยของฉันอร่อย คุณกำลังจะทำตัวเป็นแบบนี้กันอะ ถ้าคุณรักพระเจ้าจริงแล้วคุณอยากประกาศจริงคุณต้องให้ความกระจ่างในข้อสงสัยของมนุษย์ทั่วไปให้ได้ ครูพยายามตั้งกระแสมาไงคุณมีความรู้คุณมานี่เลยคุณไม่ต้องทักแชทค่ะถ้าคุณมีความรู้คุณเม้นเลยแล้วคุณก็ตอบด้วยความรู้ของคุณไม่มีหรอกค่ะถ้าคุณให้ความรู้ที่ตรงไปตรงมาแล้วมันจริงอะถ้ามันจริงมันดีมันสุดยอดจริงอะ ไม่มีหรอกคนจะไม่เชื่อยกเว้นคุณบอกว่าดีอยู่คนเดียวอะแล้วคุณไม่มีคำตอบกับสิ่งที่มันดีอะ จงเชื่ออย่าสงสัยอย่าสงสัยอย่าสงสัยแต่ชีวิตมันต้องสงสัยไงไม่มีเงินกินข้าวอ๋อเดี๋ยวพระเจ้าจะหาเวลาให้ในเวลาที่เหมาะสมแต่มันไฟแนนซ์จะมาตอนนี้แล้ว คุณเก็ตป่ะ ปัญหาคือไม่ใช่การขอพระเจ้าแต่การที่คุณต้องไปแก้วิธีการในการทำงานอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอ่ะการใช้พระคัมภีร์ที่ถูกต้องไม่ใช่การที่ไปชวนใครก็ได้มาเชื่ออย่าสงสัยไม่ใช่ บางคนมาประกาศคริสเตียนคริสเตียนพยายามประกาศข่าวพระเจ้ากับครูนะ ครูมีความรู้สึกว่าคุณถ้าคุณประกาศอย่างเงี้ยคนมองพระเจ้าไม่ดีแน่ๆคุณพูดอย่างเงี้ยคนมองพระเจ้าไม่ดีแน่ๆถ้าคุณอยากให้คนมองพระเจ้าดีๆคุณต้องเอาหลักคำสอนสอดคล้องกับชีวิตปัจจุบันให้ได้ไม่ใช่ให้เขางมงายเชื่อหลับหูหลับตาเชื่อ แต่คุณต้องเอาสอดคล้องกับวิธีการทำงานของเขา จงใช้สิ่งที่มีให้เกิดผล ไม่ใช่บอกให้เขาหลับหูหลับตาเชื่ออะที่สิ่งที่มีให้เกิดผลคือเข้าเข้ามากลับมาที่ตัวเองสิ ฉันมีอะไรแล้วฉันจะใช้สิ่งที่มีอ่ะให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรคุณต้องอธิบายเขาให้เป็นหลักเป็นการอย่างนี้ไม่ใช่โง่แล้วก็ไม่ให้คนอื่นโง่ตาม ประกาศข่าวพระเจ้าแบบโง่ๆและให้คนอื่นมองพระเจ้าไม่ดีมองคริสเตียนไม่ดี ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากให้คนตื่นรู้ตื่นธรรม และตื่นที่จะเปิดตาอ่านพระคัมภีร์หรือเดินเข้าโบสถ์คุณต้องฉลาดก่อน ถ้าคุณมานั่งแบบงมงายแบบนี้คนไม่เชื่อหรอกคุณยกพระคัมภีร์มาหนึ่งบทแล้วคุณลองดูซิว่าคุณจะอธิบายให้เขาเข้าใจยังไงว่าไอ้บทเนี้ยมันใช้กับชีวิตจริงๆได้ยังไงไม่ใช่ให้เขาอธิษฐานอย่างเดียว ถูกไหม วิธีการอ่ะมันมีของมันมันยุคสมัยเปลี่ยนวิธีการก็ต้องเปลี่ยนตามอ่ะไม่ใช่คุณจะเอาเขามาล้างสมองอยู่ในโบสถ์ต่อให้เขาอยู่กับโบสถ์ของคุณไม่กี่ปีก็ช่างเถอะและเขาเหนื่อยกับการที่เขาต้องใช้ชีวิตและการเชื่อนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาให้เขาได้ สุดท้ายเขาก็เป็นลูกแกะที่เดินออกจากโบสถ์อยู่ดี และถ้าเป็นคริสเตียนที่ไม่แน่นพออาจจะแน่นในความเชื่อแบบงมงายโดยไม่มีหลักไม่มีฐานอะไม่มีหลักไม่มีฐานคือไม่มีความรู้เรื่องอื่นแล้ว ไม่ฟังอะไรแล้ว หลับหูหลับตาเชื่อแล้วก็จะไปประกาศไปประกาศและไปเจอคนที่เขามีความรู้เยอะอย่างครูก็ได้อะ สุดท้ายคุณก็จะเถียงไม่ได้เพราะคุณเถียงไม่ได้คุณก็จะมากลายเป็นว่าทะเลาะกัน ถ้าคุณบอกว่าความรู้คุณแน่นคุณเม้นเลยค่ะครูชอบเม้นคุยเพราะอะไรบ้างอะไรที่ครูพูดผิดคนก็ได้รู้ว่าครูพูดผิดอะไรที่คุณพูดผิดคนก็จะมารุมด่าคุณเองแหละคนเราอะถ้าของมันดีจริงไม่ต้องกลัวใคร ทำไมครูถึงกล้าบอกว่าพระคัมภีร์ไบเบิลดีเพราะครูก็ใช้พระคัมภีร์ในการหล่อเลี้ยงชีวิตเหมือนกันทำไมผมบอกว่าศาสนาพุทธดีเพราะมันก็มีหลักคำสอนที่หล่อเลี้ยงชีวิตครูเหมือนกัน มันไม่ไม่เกี่ยวว่ามันเป็นประเด็นไหมครูไม่ได้บอกว่าอันนั้นไม่ดีอันนี้ไม่ดีแต่ครูบอกว่าหยิบมาจากพระคัมภีร์ไบเบิลใช้ได้ยังไงอันนี้มันไม่มีคำตอบใครให้คำตอบได้ไหม ถ้ามันมีคนให้คำตอบเรื่องนี้ได้มันก็จะมีคนรักพระเจ้ามากขึ้นปะประกาศอย่างหนึ่งปะ อย่างโง่ค่ะถ้าโง่ไม่ต้องมาพระคัมภีร์ไบเบิลดีอยู่แล้ว หลักศาสนาพุทธเขาก็ดีอยู่แล้วแต่ที่มันไม่ดีคือมนุษย์ที่เข้าไปอยู่ในองค์กรแต่ละองค์กรนี่แหละโง่และเสือกอยากจะไปดึงคนอื่นให้โง่เหมือนตัวเอง อยากประกาศเรื่องพระเจ้าต้องสามารถหยิบพระคำมาและอธิบายพระคำนี้สอดคล้องกับชีวิตจริงของมนุษย์ให้ได้คุณจะประกาศข่าวพระเจ้าอย่างไรก็ประสบความสำเร็จคุณจะสอนให้เขาใช้ชีวิตอย่างไรโดยการเอาพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นหล่อเลี้ยงเป็นพระวจนะเป็นอาหารหล่อเลี้ยงเป็นคริสเตียนต้องเป็นอย่างนี้ดิฉันอาจไม่ได้เดินเข้าโบสถ์แบบคุณนะแต่ฉันใช้พระคัมภีร์ไบเบิลในการหล่อเลี้ยงชีวิต ฉันสามารถหนุนใจผู้อื่นด้วยการนำบทความมาหนุนใจเขาแบบนี้คุณเป็นคริสเตียนได้ไหมบทนี้ทำอย่างนี้อย่างนะงั้นนะ คุณเป็นพุทธใช่ไหมฉันทำอย่างนี้งี้นะ นี่ค่ะปัญญาไม่ใช่มานั่งเถียงกันในแชทแบบควาย และฉันก็ไม่มีเวลามาเถียงกับควายด้วยนะคะคุณเก่งจริงขึ้นขึ้นดีเบตกับฉันในไลฟ์เลยฉันไลฟ์บ่ายสอง มาเลยนะเพราะฉะนั้นคำถามอะยกคัมภีร์ไบเบิลมาแต่ละข้อเลยท่อนนี้สอนอะไรมนุษย์มนุษย์เอาบทความนี้ไปใช้ทำไมทำไมต้องสรรเสริญพระเจ้า ดิฉันสามารถบอกว่าทำไมต้องไปโบสถ์แล้วร้องเพลงเพราะว่าการร้องเพลงเรามีความสุขถูกไหมการปาร์ตี้มันมีความสุขการฉลองอยู่กับครอบครัวเรามันเป็นวันแห่งครอบครัวเราได้อยู่กับพ่อเมื่อเรามีความสุขเลยได้รับพลังงานและได้พักใจพักกายกลับมาสู้กับงานต่อ เห็นไหมมันไม่ใช่การงมงายไปอธิษฐานโอ้ดิฉันจะได้อัจฉริยะโอ้มันไม่ใช่ ฉลาดก่อนแล้วค่อยมาทางนี้ถ้าเก่งจริงขึ้นไลฟ์เลย ฉันไม่เคยบอกว่าไม่ดีนะการสร้างประเด็นก็คือการสร้างการประกาศอย่างหนึ่งฉันประกาศเรื่องพระเจ้าในมุมของฉัน และถ้าหากว่าการประกาศนั้นมันผิด มีคนโต้แย้งคนรู้จักพระเจ้าเยอะปะ คนก็รู้จักพระเจ้าขึ้นคนรู้จักพระคัมภีร์ไบเบิลขึ้นแต่ถ้าคำไหนที่มันไม่มีคำอธิบายไปหามาสิไปหาคำอธิบายมาสิไม่ใช่ให้คนหลับหูหลับตาเชื่อ ถูกไหมฉันอาจจะตกหล่นบางส่วนคุณก็ไปหาข้อมูลมาสิ มันก็เป็นการที่คุณได้รับใช้พระเจ้าของคุณป่ะ มันแค่นี้เองค่ะ ฉลาดก่อนแล้วค่อยทักแชท และถ้าเก่งจริงก็เม้นเอาเพราะคนเม้นน่ะคือคนเก่งจริงของดีมันต้องไม่กลัวใครแต่ถ้าคุณไปทักแชทแซวของคุณไม่ดีจริงคุณยังไม่มั่นใจเลยคุณถึงทักแชทไปคุยกับฉันสองคนน่ะถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าพระเจ้าดีจริงคุณเม้นเลยเพราะหลักคำสอนก็คือหลักคำสอน ยกเว้นคุณโง่เกินที่จะเข้าใจและอยากให้คนอื่นโง่เหมือนคุณเท่านั้นนะคะ